สิบแปด ครับ ข้อใดคือปัจจัยที่กระตุ้นให้คนที่เริ่มวิ่งมีการหายใจเร็วและแรงขึ้น เรามาดูตรงนี้ครับ แผนผังตรงนี้จะอธิบายว่ากลไกเนี่ยที่กระตุ้นให้เรามีการหอบเนี่ยหรือการหายใจที่เร็วและแรงขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรนะ การที่เราวิ่งเนี่ยเป็นการที่ใช้พลังงานเยอะใช่ไหมใช้พลังงานเยอะก็จะต้องมีการสลายเนี่ยโมเลกุลอาหารมาก ส่งผลให้มีการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในเลือดที่สูงขึ้นตามไปด้วย คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นผลนะจากการที่ร่างกายเรามีการใช้พลังงานเยอะสลายโมเลกุลอาหารเยอะเนี่ยก็มีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์สูงขึ้นตามไปด้วย พอคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ยก็ส่งผลให้เลือดมีความเป็นกรดตามขึ้นมา จำเป็นจะต้องมี receptor บางอย่างเนี่ยรับรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันสูงขึ้นแบบนี้ก็คือตัว receptor ที่ผนังหลอดเลือด aorta และ carotid artery อันนี้นะเป็น receptor เนี่ยที่สามารถรับรู้ถึงภาวะที่คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเนี่ยมันมีความสูงมากขึ้น ทีนี้พอตรงนี้เนี่ยรับรู้แล้วก็จะมีการส่งกระแสประสาทไปยังที่ส่วนของ pons และ medulla ของสมอง ส่งผลให้มีการสั่งการเนี่ยให้กล้ามเนื้อกระบังลม และกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกและแถบในเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น ตรงนี้เป็นกระบวนการเนี่ยที่อยู่นอกอำนาจจิตใจของเรา การหอบเนี่ยคือการที่เกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ควบคุมเองนะ ถ้าเป็นการหอบโดยทั่วไปเนี่ยมันเกิดขึ้นเองเราไม่ได้เป็นคนที่สั่งการมัน เพราะว่าอันนี้สั่งการเนี่ยโดยระบบประสาทที่เป็น involuntary หรือว่าระบบประสาทอัตโนมัติโอเคไหมพอ pons medulla เนี่ยสั่งการไปท้ายสุดเนี่ยร่างกายของเราก็จะมีการหายใจที่หอบมากขึ้น การหอบเนี่ยมันมีไปเพื่อให้ร่างกายของเรามีโอกาสรับออกซิเจนเข้ามามากขึ้น และระบายคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปจากร่างกาย อันนี้เนี่ยท้ายสุดพอหอบมากๆแล้วเลือดเรามีออกซิเจนสูงขึ้นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะค่อยลดลงความเป็นกรดของเลือดเนี่ยก็จะลดลง สิ่งที่รับรู้เนี่ยเกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันลดลงก็คือตัวของ receptor ตัวเดิมก็คือ receptor ที่ผนังหลอดเลือด aorta และ carotid artery อันนี้เนี่ยพอคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงแล้วมันก็จะรับรู้ และส่งกระแสประสาทเนี่ยไปบอกให้ pons และ medulla เนี่ยหยุดการกระตุ้นให้มีการหอบต่อไป เราจะได้ไม่ต้องหอบบ่อยหรือหอบนานเกินนะ พอมีออกซิเจนเพียงพอคาร์บอนไดออกไซด์ตกลงแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยหยุดหอบเองได้ โอเคนะภาพรวมก็จะประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าตัวปัจจัยหลักเนี่ยที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการหอบได้จริงก็คือตัวของระดับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลัก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นตัว receptor ได้ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าต้องตอบข้อ สอง นะ ตัวหลักก็คือระดับของคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงขึ้น ส่วนอื่นก็ถือว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะ